นี่บัตรอีพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยนี่ฮะ VIP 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 นะครับ มีคนถามมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะฮะ Hello สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกรอบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไอ้บัตร VIP นะครับ มันจะเอาไว้ใช้ใช้งานก็คือมันจะเป็นแต้มเนาะ อย่างเงี้ย อย่างเช่นเนี่ยครับ กรณีนี้ หนึ่งจุดศูนย์ เค ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ คูณ สามร้อยหกสิบสี่ ก็คือ สามแสน กว่าแต้มนะครับ แล้วแต้มพวกนี้เอาไปซื้อที่ไหน แต้มพวกนี้ก็มาซื้อที่ร้านค้า VIP นะครับ นี่ไงฮะ ร้านค้า VIP ร้านค้า VIP เนี่ยจะมีมาให้ตอนเราเลเวล ยี่สิบ นะครับ แต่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  game นี้มันฉลาดครับ มันจะหลอกให้เราเติมเงิน แต่ผมคิดว่าการเติม VIP สำหรับคนที่มีตุ้งมีตังค์นะ ผมว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดแล้ว เนื่องจากว่าคนในกิลด์ผมเองทั้งหัวหน้ากิลด์ทั้งเพื่อนๆในกิลด์เองก็คอยแนะนำนะครับ บอกว่าเอ้ย ถ้าจะเติมเงินน่ะ เนี่ยดีที่สุดนะสำหรับผมนะ ก็คือ VIP เพราะว่า VIP มันให้ privilege เยอะมากๆ ก็คือสิทธิพิเศษสิทธิพิเศษนะครับ เยอะมากๆ กินลิ้นตัวเองไปแล้ว <laughs> โอเค เรามาดูกันนะครับ แล้วเจ้า VIP เนี่ย ผมอ่ะมันจะต้องปลดล็อกยังไงนี่ฮะ กดเข้าไปดูครับ เนี่ยมันจะให้บอกว่าร้านค้า VIP นะ ยูจะต้องปลดล็อกต้องมีเหรียญตา VIP หรือเข็มกลัด VIP จำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งหมื่น เข็มกลัดนั่นเอง ดูซิเรามีอยู่เท่าไหร่ <laughs> มีอยู่ สองร้อยหกสิบห้า นะครับ ไอ้สองร้อยหกสิบห้า นี่ปกติมันจะได้มาจากไหน เออ โดยปกติแล้วมันจะได้มาจากเพื่อนในกิลด์นะครับ ที่ซื้อที่ซื้อแพ็กเกจแล้วเติม อย่างเช่นมีแพ็กเกจนี้อยู่นะ แป๊บหนึ่งกดเข้าไปดูได้รับมากขึ้น เนี่ยอย่างกรณีเนี่ยครับ ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มันก็จะแจกคนในกิลด์ทุกคน ห้า ห้าเหรียญนะครับ ห้าเข็มกลัด มันก็ไม่เพียงพอหรอกเมื่อไหร่ครับจะครบหมื่น โอ้โห นี่แสนนานเลยนะครับเนี่ย กว่าจะครบเนี่ย ซึ่งคนในกิลด์มันไม่ค่อยได้เติมอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าไม่ใช่อยู่ในกิลด์แบบใหญ่ๆที่มันมีเงินหนาๆที่เติมกันรัวๆทุกวัน แต่มันเติมครั้งเดียวแล้วมันจบครับ คือมันจบตรงที่ว่าไอ้ตัวสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยมันมีให้เยอะมาก มีทั้ง buff นะ buff นี่เราได้โจมตีเพิ่ม เราได้โจมตีได้เลือดเพิ่มได้นู่นนี่นั่นเพิ่มเรามาดูกันนะครับ สามารถซื้อทรัพยากรได้โดยเฉพาะเหล็กนี่ตัวดีเลยนะครับ หายากชิบหายเลยนะฮะ แล้วก็มาดูสินค้าครับ ก็จะมีสินค้าให้ไอ้ VIP เนี่ยมันก็จะมีหลายเลเวลนะ มีเลเวลหนึ่งเนี่ย อย่างที่เราเห็นนะครับ คือเลเวลหนึ่ง แล้วก็เลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ ก็มี privilege ที่แตกต่างกันไป แล้วก็ต้องซื้อเติมนะครับ มันถึงจะเลเวลจะอัพนะ หมายถึงว่าซื้อเติมนี่ก็คือใช้สามารถใช้เพชรซื้อเติมได้นะครับ กดเข้าไปดูตรงด้านบนนี้นะ นี่แน่ร้านค้า VIP ไม่เปิด เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ ซึ่งไอตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าเราจะซื้อเปิดนะครับ ผมแนะนำมันจะมีแพ็กเกจก็คือกดเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ได้รับมากขึ้นเนาะ มันจะมีแพ็กเกจตรงเนี้ย ซึ่งแต่ก่อนอ่ะมันจะมันจะให้ซื้ออาทิตย์ละครั้งนะ ตอนที่ผมซื้อตอนนั้น แต่ตอนเนี้ยมันให้ซื้อได้วันละครั้ง มันลดอยู่ก็คือคุณจะได้เหรียญตา VIP เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ ซึ่งคุ้มมากนะ กับ สองร้อยเก้าสิบเก้า หมายถึงว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อให้ครบ หนึ่งหมื่น เนี่ย เรากลับมาดูนะ เนี่ย หนึ่งหมื่น ใช้เงิน สามพัน บาทนะ สามพัน บาทเลยนะ <laughs> ไม่น้อยนะครับ สามพัน บาท คุณจะได้เหรียญตา VIP จำนวน หนึ่งหมื่น นั่นหมายถึงว่าจะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้ แต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นครับ ประหยัดกว่า เรามาดูกันครับ หากเราซื้อวันละครั้ง วันละครั้งแต่ไม่ต้องใช้เวลานะ วันละครั้ง วันละครั้ง นี่แน่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เราจะ ลองดูนะฮะ กดเครื่องคิดเลขกันเลยทีเดียวครับ นี่แน่ หนึ่งหมื่นเหรียญ หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ หาร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เราจะใช้เวลาซื้อ แปด วันนะครับ ซึ่ง แปด วัน แปด วัน แปด วัน มันราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เราก็ลองดู สองร้อยเก้าสิบเก้า คูณ แปด นี่ฮะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท ซึ่งถูกกว่าไปซื้อแพ็คใหญ่นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น นี่แน่ หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยได้ สามพัน โอ้ ถูกไปตั้งหลายตังค์นะครับเนี่ย ถูกไปตั้งเกือบ หกร้อย หกร้อย กว่าบาท เนาะ ตอนนี้มันคุ้มยังไง มันคุ้มอย่างนี้เองนะฮะ ผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครมีไม่ไม่มีเงินถุงเงินถังก็แบบเก็บหอมรอมริบ อยากจะเล่นเกมนี้ยาวๆ ผมว่าซื้อ VIP ทีเดียวจบไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นเลยนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นนี่มันกินตังเราเฉยๆนะ สกง skin อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเติมเท่าไหร่หรอกครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับไปที่ตัวหลักของผมนะครับ ซึ่งมันเติม VIP นี่เป็นบ้านฟาร์มผมนะ นี่แน่ เจ้าบ้าน VIP เจ้าบ้าน VIP เนี่ยมันจะมีพิเศษอยู่นะครับ ก็คือทุกๆวันมันจะให้เราสามารถกด กดไอตัวสุ่มได้นะครับ กดได้สุ่มหนึ่งครั้งก็คนก็ได้เยอะ บางคนก็ได้น้อยก็ถือว่าได้เปรียบไปแล้วกันนะครับ ทุกวันจันทร์มันจะมีกล่องหัวใจ ในในนี้ไม่มีเนาะ วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ มันจะมีกล่องหัวใจให้นะ เราซื้อไป หนึ่งหมื่น เหรียญแต้มเนี่ย แล้วเรามากดสุ่มเปิดดูกล่องหัวใจมันส่วนมากจะได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น หรือ หมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมคิดว่าคุ้มค่าอย่างนั้น แล้วก็ได้ ห้าพัน หรือว่า สองหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มอะไรประมาณนี้ครับ แต้ม VIP และปกติผมไม่ค่อยซื้อ ไม่ค่อยใช้เงินซื้อเติมแต้ม VIP นะ เพราะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับผม แล้วปกติมันจะขายวันจันทร์แล้วมันจะลดราคาจะได้ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น แต้ม ต่อเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะไรประมาณนี้ ผมจะผมจะเล่นเล่นแล้วก็เก็บเพชร เอาเพชรซื้อเอา นี่นะครับ เก็บเพชรซื้อเอา นี่ฮะ ใช้เพชรซื้อเอา ซึ่งวันนี้ผมซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะ ไม่ทันได้อัดไปเลยนะครับ ผมซื้อตั๋วทองไป เพราะตอนนี้ผมกำลังเก็บหอมรอมริบนะฮะ ซื้อ ซื้อตั๋วทองอยู่นะครับ หมดไปแล้ว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ สิทธิพิเศษมีอะไรให้บ้าง เช่น VIP Level หนึ่งเนี่ยครับ ก็จะมีพวกไอ้พื้นฐานกด ขอโทษนะครับ เอ่อ กดเพิ่มความเร็วโดยเราที่เราไม่ต้องไปกด ไม่ต้องไปกด หลายๆครั้งให้มือหงิกนะครับ มันก็จะมีตัวช่วยนะครับ อย่างเช่นกรณีของผมนี่ อึ๊บ กดให้ดูนะ อึ๊บ อึ๊บ นี่นะ ผมบอกว่าเนี่ยอีกสองวันมันจะเสร็จใช่ไหม ผมแทนที่จะกดรัวๆ มันมีขึ้นให้เลยตรงนี้ เห็นปะ เลิศ บอกเลยว่าเลิศนะ ถ้าใครอยากจะใช้นะ แล้วอีกอันนึง อันอื่นๆที่ผมอยากจะคุยคร่าวๆ เอาไม่ใช่กดผิด นี่แน่เลื่อนลงมาก็จะเป็นพวก buff นะ พวก buff ต่างๆ นี่ฮะ buff ต่างๆเนี่ยผู้กล้าโจมตีเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ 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 เลือดเพิ่มนะครับ ป้องกันเพิ่มโหดีเลิศประเสริฐศรีเลยทีเดียวนะครับ ไอซื้อ buff พวกนี้มันจะได้แต้มเยอะนะ มันจะได้แต้มประมาณเนี่ย อย่างเช่นกรณีเนี้ยใช้แต้ม สองแสนห้าหมื่น ซื้อ buff ตัวนี้จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้า เอ็ม นี่ไง มันก็จะบอกว่าของเราจะเต็มจะไปขึ้นเลเวลสามอีกเมื่อไหร่นะครับ ใช้ สี่สิบเก้า ล้านเลยทีเดียวเชียวนะครับ เยอะมาก <coughs> ซึ่งผมก็จะบอกว่าเออนี่แหละ ซื้อ buff พวกนี้แหละ เราจะได้เวลขึ้นนะครับ ผมจะขึ้นมาจากเวลหนึ่งขึ้นมาเวลสองผมก็ซื้อ buff พวกนี้แหละครับ มันจะช่วยให้เราขึ้นเลเวลได้เร็วขึ้น ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือทรัพยากรเราจะใช้เอ่อ เหรียญตา VIP ของเราเนี่ยครับไอ้ VIP ไม่ใช่เหรียญตา VIP พูดผิดแต้ม VIP ของเราซื้อได้ ผมขึ้น ที เก้า ได้เพราะผมใช้ตัวนี้แหละนะ ซื้อเหล็ก <laughs> ซื้อทุกวัน <laughs> เนี่ยครับ ซื้อ แปดหมื่น เหล็ก เจ็ดแสนห้าหมื่น บางวันวันจันทร์มันจะได้เยอะนะ วันจันทร์มันจะให้ซื้อเยอะทรัพยากร <coughs> มีให้ซื้อเยอะตอนวันจันทร์ ก็ลองดูนะครับปกติผมก็ซื้อใช้เหล็กก็คือทำแต้มเอ้ยทำคะแนนรายชั่วโมงทำกิจรัดกิจรายชั่วโมงพอได้เพชรมาก็เพชรมาซื้อแต้ม VIP แล้วก็ซื้อทรัพยากรเอานะครับ ส่วนหนึ่ง เพราะว่าผมขี้เกียจไป ตีบ้านบ่อยนะ ผมสายขี้เกียจนะครับ ก็จะได้พวก ไอ้เพชรมาแล้วก็ได้แต้มมาแล้วก็มาซื้อตัวไอ้ ทรัพยากรต่างๆ แล้วตอนนี้ผมกำลังเก็บเงินอยู่ก็เก็บเงินเก็บเพชรแล้วก็ซื้อแต้ม VIP นี่แหละ แล้วก็เอามาซื้อไอ้ตั๋วทอง เพราะตั๋วทองตอนนี้ผมสะสมได้ประมาณ สองร้อย กว่าๆแล้วนะ สองร้อยห้าสิบหก ใบละ เพราะว่าผมจะเก็บมาให้ได้ หนึ่งพัน ใบ แล้วก็ค่อยไปกดตอน ดี ดี เอส ห้า นะครับ ซึ่งบอกว่า ผมมองว่ามันคุ้มค่า ตอนนี้ผมไม่ทำอารมณ์อะไร พาร์ทเพิร์ดอะไรผมไม่สนใจเลยนะ ผมเก็บแต่ตั๋วทองเดียว ใครจะมาตีผมผมไม่สนใจเลยนะ ตามสบายเลยทีเดียวเชียวนะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับไอ้ส่วน privilege อย่างอื่น ใครสนใจยังไงก็ลองไปเลื่อนอ่านอ่านดูได้นะ นี่แหละครับ บ้าน VIP ที่เรา งงงวยกัน ถ้าปลดล็อกแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย